ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
แต่ข่าวนี้ต้องช่วยกันค่ะน่าชื่นชมจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชุมชนสามพระยาเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า หกสิบ รายนะคะกลุ่มเส้นด้ายก็เลยเอารถเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่ไปช่วยตรวจเชิงรุกค่ะเพื่อจะเอาผลที่ได้เนี่ยไปยื่นให้กับทางรัฐเพื่อให้ไปรักษาในระบบในโรงพยาบาลได้นะคะรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ถูกนำมาจอดไว้ที่ชุมชนวัดสามพระยาเขตพระนครตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อให้บริการตรวจเช็คปอดให้กับผู้ที่ติดเชื้อในชุมชนนี้ค่ะหลังจากชาวบ้านได้ใช้ชุดตรวจแบบ antigen test kit และพบผู้ติดเชื้อเกือบ หกสิบ คนตอนนี้ผู้ติดเชื้อทั้งหมดเข้าสู่ระบบการรักษาแบบ home isolation แล้วนายภูวกรศรีเนียนผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มเส้นด้ายบอกว่าผลตรวจจากรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ครั้งนี้นะคะก็จะสามารถเอาไปขอให้หน่วยงานรัฐเนี่ยพิจารณารับเข้าสู่ระบบการรักษาในสถานพยาบาลได้ค่ะเพราะว่าผู้ติดเชื้อบางรายในชุมชนแห่งนี้เขาติดต่อขอเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลแต่ว่าถูกปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่ได้ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ
ชุมชนเนี่ยตรวจ antigen test เองด้วยตัวเอง แล้วก็พบเชื้อ ซึ่งคนกลุ่มนี้พบเชื้อจำนวนแรกน่าจะสามสิบกว่าคนนะครับสามสิบกว่าคนจากขนาดชุมชนขนาดนี้ แล้วมีความพยายามจะให้คนสามสิบคนออกจากพื้นที่เพื่อไปอยู่ในจุดพักคอยของกทมซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เอง แต่บังเอิญพอมันเป็นตรวจ antigen test มันเลยจึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะเข้าไปใช้บริการต่อของระบบสาธารณสุขของทางราชการ เราจึงเราจึงเราจึงหาน้ำหนักเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มาให้ตัวผู้ป่วยได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยสุดท้ายเชื้อลงปอดแล้วหรือยัง หรือเป็นการบอกไปยังสังคมว่าเนี่ยตรวจ antigen test เองอยู่บ้าน นะครับ สุดท้ายตรวจปอดแล้วสภาพเป็นยังไง อย่างน้อยมันมันเป็นน้ำหนักทางวิทยาศาสตร์ที่จะได้ไม่ต้องถกเถียงกัน แล้วมาหาขั้นตอนต่อไปว่าทำยังไง
ค่ะก็ช่วยหาทางออกให้กับชาวบ้านนะคะโดยผลเอ็กซเรย์ปอดจะทราบผลภายในหนึ่งวันหลังจากนี้ค่ะผู้ที่ติดเชื้อก็สามารถนำผลตรวจไปยื่นขอรับการรักษาตามสถานพยาบาลต่างๆโดยทางผู้นำชุมชนก็จะช่วยประสานกันต่อไปร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ครับผมเห็นแบบนี้ชื่นใจนะผู้นำชุมชนกับชาวบ้านช่วยกัน
อืม ใช่
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ